เท่านั้นนะครับ คืออันนี้ก็ต้องให้คนที่พูดนี่ก็คือต้องตอบว่าบางกอกโพสต์โง่หรือเปล่า นายกฟ้องเรื่องดูถูกผู้หญิงเท่านั้นเพราะผมอ่านตามบางกอกโพสต์
ครับ
ครับผม
อาจารย์นิธิเขียนบทความนั้นไม่ได้ชนนะเรื่อง
ครับ
ครับ
ฟ้องคุณชัยรัชวัฒน์
อืม
อาจารย์นิธิแนะนำให้ถอนฟ้อง
อืม
ครับแต่นั้นผมไม่เห็นด้วยนะผมคิดว่าต้องฟ้องแต่ว่าต้องอธิบายให้ออกว่าการฟ้องไม่ใช่เป็นการฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทส่วนตัว
ครับ ครับ
อืม
มันเป็นเรื่อง hate speech เพราะว่ามันสะท้อน ถึงความเกลียดชังซึ่งมันถูกกำกับโดยการความขัดแย้ง
ครับ
ในเรื่องอคติ
ก็เป็นเรื่องที่
นะครับมันไม่ใช่เป็นความเกลียดชังซึ่งเป็นเรื่องดูหมิ่นดูแคลนส่วนตัวเช่นอยู่ดีผมบอกคุณชูวัฒน์ตัวเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องอคติมันเป็นการหมิ่นประมาทส่วนตัวไปใช่ไหมแต่บางเรื่องมันมาจากอคติในเรื่องอื่นๆซึ่งมันเป็นอคติทางการเมือง
อืม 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 ครับ
ครับนะฮะ
ฮะ
พูดถึงเรื่องทรงผมนี้นะฮะทรงผมนี่ฮิตฮิตเหมือนกันไม่ใช่แค่อาจารย์พิษหรือผมนะฮะ
นะฮะ
คุณสุทธิชัยหยุ่นเป็นคนที่เป็นคน trendsetter สำหรับบิ๊กสื่อที่ทำทรงผมแบบนี้นะ
โอ้ไม่จริงนะฮะ คือพระอาจารย์ผมที่ผมไปบวชท่านก็เป็น trendsetter ผมไม่ได้โกนหัวเพราะว่าผมสมาทานความคิดของสุทธิชัยหยุ่นนะ
ครับ เฮ้ยแต่ว่า
โปรดทราบไว้ฮะ for the record
ผมชอบดูรายการเมื่อวานคุณสุทธิชัยก็บอก5เทรนด์ใหม่ยุคดิจิทัล บีบหนังสือพิมพ์ปรับตัว
นะครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
ลองฟังมุมมองดูว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยอย่างเนชั่นหรือค่ายอื่นเนี่ย
ครับ ว่ามา
อืม
เขาปรับตัวอย่างไรในยุคดิจิทัลเพราะว่าแข่งขันมันยากขึ้นสำหรับหนังสือพิมพ์
ครับ ครับ ฮะ
ครับ
อืม
นะฮะ
จริงฮะ
และ5ข้อของคุณสุทธิชัยมีอะไรบ้างฮะ
5ข้อนี่เกี่ยวกับเรื่องของกระแสการใช้โซเชียลมีเดียทำให้คนหนุ่มสาวหันไปหาข้อมูลทางช่องทางเหล่านี้
ครับ ครับ
นะเพราะหนังสือพิมพ์ต้องหันมาเริ่มการ ดูเรื่อง social activity ของสื่ออะไรเงี้
ครับ
ครับ
ยก็เป็นหนึ่งในคำแนะนำ
ก็ดูฮะตอนนี้นักข่าวในเครือเนชั่นโดนให้ส่งข่าวทางวิทยุโทรทัศน์แล้วบังคับให้ส่งทวิตเตอร์ส่งอะไรด้วยเหนื่อยมากเลยเป็นนักข่าวตอนนี้เนี่ย
ครับ เมื่อแล้วเขาได้ตังค์เพิ่มไหมฮะ
ไม่ฮะ
แต่ว่าต้อง active เป็น active
งานหนักขึ้นใจเท่าเดิม
เขาเรียกว่า cyber citizen
ครับแต่ว่ากรุงเทพธุรกิจคมชัดลึกเนชั่นช่วยเผาโปรโมทพวกกันเองหน่อยนะฮะ
นะฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เห็นคุณสุชัยหยุ่นทุกฉบับเลย
ผมชอบนะฮะ
ทำไมอะฮะ
ฮะ คุณศิโรจน์ชอบดีแล้วฮะ
คุณสุทธิคุณไม่ใช่คุณสุทธิชัยโทษนะคุณชูวัฒน์ไม่รู้สึกฮะว่าเดี๋ยวพอคุณชูวัฒน์มีลูกเนี่ยคุณชูวัฒน์ชอบหนังสือพิมพ์5เล่มนี้มาก
อืม
คุณชูวัฒน์ก็อ่าน5เล่มนี้แล้วก็ส่งลูกไปเรียนกับคุณสุทธิชัยจบมาก็ได้คิดเหมือนคุณสุทธิชัยด้วยฮะแล้วไม่ดีอะฮะอันนี้มันเป็นขายแบบครบสูตรเลยฮะ
เปล่า ก็นั่นเลยฮะ นั่นไงฮะ นั่นไงฮะมันควรจะเป็นเรื่องของโปรโมทเรื่องสื่อสาร เรื่องข่าวสารมากกว่า
ทีนี้คุณสุทธิชัยเขามีตำแหน่งอะไรในมหาลัยเขาอะฮะ
ไม่แน่ใจฮะอาจจะเป็นประธานสภาหรือเปล่า
ผมไม่เข้าใจเหมือน
อืม
ครับ
กันนะฮะ
พูดถึงเรื่องมหาลัยเนี่ย
ครับ
เตรียมตัวดีๆฮะจะมีช่องของมหาวิทยาลัยหลายๆช่องฮะคุณชูวัฒน์1ใน12ใน48ช่อง
ครับ
สื่อสาธารณะ
ที่
ครับ
สื่อสาธารณะเนี่ย
ครับ
จะมีมหาวิทยาลัยนะฮะ นี่ปาเข้าไปทั้งหมด
33 แห่ง
33แห่งอยากทำทีวี
ครับ ครับมี27แห่ง
อืม เป็นมหาลัยรัฐ
คือเขาพูกันฮะเขาไม่ได้ขอ33ช่อง
คือ
อ๋อโอเค
เขาขอช่องเดียวแต่เขาจะ
เขาขอช่องเดียว
อ๋อ
ไปรวมกันซึ่ง มันยากกว่าขอ33ช่องอีกนะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะเขาระดมทุนนะฮะ200 ล้าน
ไม่แล้วทำไมเขาถึงอยากทำผมไม่เข้าใจคือเป็นมหาลัย
200 ล้าน
เขาต้องคือมหาลัยก็ควรทำฮะเขาก็ถือว่าเป็นบริการวิชาการ
อ้าวแล้วอย่างนี้
มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเมื่อวานที่เขาแถลง
กระทรวงศึกษาเขาไม่อยากทำโรงเรียนทั่วประเทศ
อืม
ก็กระทรวงศึกษาก็มีทีวีของตัวเองอยู่
แล้ววัดนะฮะ
ก็ควรจะทำฮะ
คือมัน
คือ
ก็ถ้ามีศักยภาพควรจะ
ทุกองค์กร
แต่อยู่ที่ความ
ทำทั้งสิ้น
ก็ทำหมดเลยฮะ
สามารถผมไม่แน่แต่ว่าของนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะช่วยกันเผยแพร่ส่งเสริมความรู้การศึกษาศาสนาศิลป
ใช่ฮะ
ครับ
วัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคือนักศึกษาก็เป็น manpower ในที่นี้ได้นะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
pool กันเนี่ย27 แห่งเป็นมหาวิทยาลัยรัฐ 6 แห่งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน
ครับ
ระดมทุนร่วมกันแล้วก็จะไปขออนุญาตจากทางกสทช. ไม่ใช่ระบบการประมูลนะฮะไอ้12 ช่องสาธารณะ
นี่เขาจะบิวตี้
เป็น beauty ฮะ
Beauty Contest ซึ่ง คงจะได้มั้งถ้ารวมกันขนาดนี้33 สถาบันเนี่ย
27 แห่งมหาวิทยาลัยรัฐนะฮะ6แห่งมหาวิทยาลัยเอกชน
แล้วแบ่งรายการกันทำใน24 ชั่วโมงเนี่ย
ใช่ฮะ
เพราะผมว่า work ถ้าเกิดผมคิดว่าตอนแรกเขาจะแยกกันทำโอเค
ไม่
ไม่ฮะเขาคือมันมี12ช่องเรื่องอะไรที่ รัฐบาลจะคว้าเข้าไป10ช่อง
ถูกต้อง
นึกออกใช่ไหมฮะคือตอนนี้ช่อง5ไปแล้ว1หรือจะ
ถูกต้อง
ครับ
2ด้วยซ้ำไทย
ไทย PBS ด้วย
PBS ด้วยคือมันก็ควรจะมีของมหาวิทยาลัยด้วย
ซึ่งอันนี้ก็ดีจะได้เห็นเด็กๆนักศึกษานั่งอ่าน
ใช่ผมคิดว่ามันเป็นเวทีแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ควรจะต้องคือมี มุมแบบวิชาการขึ้นมาบ้างแต่
อืม
แล้ว
ว่าคือผมคิดว่าเขาทำได้เขามีศักยภาพ
ผมบางทีผมก็งง ผมก็งงคือผมเองผมอยู่มหาลัยนะแต่ผมรู้สึกว่า คือถ้ามันมาเป็นเทรนด์อย่างนี้เนี่ยมันกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการต่อรองไงคือใครรวมตัวกันได้คนนั้นก็ได้ไงคือมหาลัยได้ต่อไปวัดก็เอาใช่ไหม
ใช่
ครับ
อืม
โรงเรียนก็เอา
วัดเขาเตรียมเอาอยู่แล้วฮะ
อบตอบทก็ต้องเอาของเขาอีก
ถ้ามีศักยภาพใช่
ไม่แต่ปัญหามันไม่ใช่ว่าถ้ามีศักยภาพนะฮะปัญหาคือคุณเอาอะไรมาวัดศักยภาพแล้วความชอบธรรม
ก็
ก็นะฮะ Beauty Contest
ในการมี 12 ช่องไง
นั่นคือกสทช.
ครับ
ทีนี้
ต้องแฟร์ต้องแฟร์
ไอ้ beauty contest มันแฟร์หรือเปล่าไงแล้วใครมารวมกันได้ใช่ไหมแล้วในการทำงานจริงของมหาลัยคือผมเห็นด้วยว่ามหาลัยควรมีบทบาทแต่การที่มหาลัยบอกว่าฉันมีบทบาทดังนั้นฉันต้องได้สิทธิมันคนละเรื่องกันไง
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันคือกระบวนการ
ไม่เขาก็ต้องเป็นหนึ่งในประกวด ด้วย
beauty contest หรือจริงๆมหาลัยเนี่ยอาจจะเข้าไปมีบทบาทในการไปช่วยว่าไอ้12ช่องเนี่ยมหาลัยน่าจะมีบทบาทไปช่วยประเมิน
อืม
ครับ
แล้วก็ไปร่วมกับ12ช่อง
อืม
ใช่ไหมเพราะไม่งั้นมหาลัยจะมาทำเองตอนนี้ มหาลัยที่เป็นชื่อเสียงมีชื่อเสียงจุฬาธรรมศาสตร์ยังไม่ทำเลยมหาลัยที่มีศักยภาพในการทำทีวีตอนนี้เนี่ยจริงๆคือมหาลัยผมจำไม่ได้คือมหาลัยธนบุรีมหารามาธิบดีอะไรพวกนี้ต่างหากซึ่งเขามีช่องอยู่ในดาวเทียมอยู่แล้วต่างหาก
ครับนี่เขารวมกันฮะนี่ธรรมศาสตร์และจุฬาด้วย
ใช่ไหม จะให้ประเด็นผมคือจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยมีศักยภาพตั้งนานแล้วยังไม่ทำแต่พอเห็น
ครับ
ครับ
โอกาสนี้จะไปทำเห็นไหม
ก็เดี๋ยวเขาพยายามจะทำพูดถึงธรรมศาสตร์
เวลาทำจริงๆก็ไม่ทำไงเวลาตอนนี้มีทำไมไม่ทำไว้ก่อนน่ะ
ครับ เดี๋ยวให้กสทช.ก็คงประเมินดูนะ
เออ
ครับ
ธรรมศาสตร์เนี่ยมันมีความคืบหน้าในการพรบ
เออ
ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
ตอนนี้ไอ้เรื่องออกมอนอกระบบแล้วก็มันก็มีการพิจารณากฎหมายพระราชบัญญัติ
ครับ ครับ
ธรรมศาสตร์ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าอะไรนะฮะซึ่งก็มีคนค้านและมีคนเห็นด้วยเรื่องวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองหรือจะธรรมศาสตร์และการเมืองนั่นก็เรื่องชื่อเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ครับ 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 ครับ
เมื่อวานเนี่ยกรรมาธิการมีมติเอกฉันท์
อืม
ให้
ครับ
สภามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นตำแหน่ง โครงสร้างสูงสุดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยมีนักศึกษาด้วย2คน
ครับ
โอ้โหนักศึกษาได้ขึ้นไปนั่งในแท่นนั้นเลยฮะ
อืม
ใช่ฮะคือสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยสัดส่วนของเครือข่ายพรรคประชาธิปัตย์อาจจะเยอะหน่อยในปัจจุบันอะไรเงี้ยนะฮะ
โอ้โห
อืม
อันนี้ก็มีแซวๆกัน
ก็เลยต้องเอานักเรียน ไป balance บ้าง
มีสายอะไรอันนี้ก็คือนักศึกษาเนี่ยก็พยายามจะยื่นเรื่องคือกลุ่มเสรีประชาธิปไตย
ครับ
ธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยก็ไปยื่นเรื่องแล้วปรากฏว่ากรรมาธิการเอาด้วย
โอ
ให้มี
้
อืม
สัดส่วนของนักศึกษาซึ่งก็คือประธานสภานักศึกษากับนายกองค์การนักศึกษาธรรมศาสตร์เข้าไปนั่งในสภามหาวิทยาลัย
บังเอิญเนี่ย
อืม
กรรมาธิการเนี่ยสสใช่ไหมฮะเขาเลยเห็นใจประชาชนเขาเลยมองว่านักเรียนต้องมี
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
แต่ว่า
คือ
ส่วนร่วม
โดยสปิริตของธรรมศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องแปลกไหมอ่ะเพราะว่า
มันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่มันไม่เคยมีเลย
ในการเลือกตั้งอธิการของธรรมศาสตร์เนี่ยก็ยังมีการมีซาวเสียงจากนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ด้วยอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
เอ๊ะแต่คำถามคือในสภามหาลัยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปนั่งด้วยป่ะ
มีฮะ
ใช่ไหม
มีราชการมีข้าราชการ
ฉะนั้นก็ต้องมีให้ครบไงเพราะอย่างจุฬานี่มาหมดสิทธิ์เพราะ
อืม
แต่เดิมมันไม่มี
ว่าเขาไม่มี
เดิมมันไม่มีแล้วมัน
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่านี่ก็เป็นจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์
แต่ว่าระบบ
ใช่
อยู่แล้ว
ธรรมศาสตร์เนี่ยน่าสนใจคือนักศึกษานี่มีสิทธิ์ในการโหวตมีสิทธิ์ในการซาวเสียงได้แต่ไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจรอบสุดท้ายนะ
ใช่ฮะสภามหาวิทยาลัยเป็นคนตัดสินใจ
คือคุณอยากเสนอใครก็เสนอไปแต่ว่าในสุดสภามหาวิทยาลัยเขาเลือกตามใจ
แต่นี้คือว่านี่จะเป็น2คนที่จะนั่งอยู่ในสภามหาวิทยาลัยเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัยไทยเลยที่จะมี
ครับ
อืม
นักศึกษาเข้าไปเป็น
แต่นี้ก็ยังไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่า
จะรอดรอบแปร
มันเป็นกรรมาธิการ
มันเป็นกรรมาธิการวิสามัญซึ่งใส่อะไรเข้าไปยังไง
ยติอันนี้มัน
นี่ก็ให้มันเป็นข่าวไงฮะเพื่อจะได้กดดันไปว่าตอนที่
ก็ได้ ฮะ
อย่างน้อยก็คืบหน้าแล้วนะ
ผู้บริหารมหาวิทยาลัย ไป defend กับกรรมาธิการเนี่ยจะไม่กลับไปร่างเดิมก็คือยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงนี้
อืม อ๋อ ครับ
ใครเอาออกก็เสียชื่อหน่อย
ก็เป็น step in the right direction ใช่ไหมเดิน
ครับ
ไปทางที่ถูกละ
ครับ
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันฮะช่วงหน้าเนี่ยจะพูดถึงเหตุการณ์เทียนอันหมันด้วยนะครับครบรอบ24 ปี
ครับ
ใช่ไหมฮะเทียนอันหมันนะครับที่จีน
ครับ
นะครับที่ฮ่องกงเขาเดินพาเหรดกันด้วยเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะครับทุนเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ครับผม
โลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยด้วยสีเบเยอร์